ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้พบกับ ช่อง YouTube บ้านนอกครับผมวันนี้มีโอกาสเดินทางมา หาอาจารย์ครับ ช่องบาหลีกิยแพทย์นะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
กดเข้าไปดูให้กำลังใจกันได้ครับ ช่องอาจารย์บาหลีกิยแพทย์วันนี้ก็ เป็นนิมิตหมายที่ดีครับ ผมบ้านที่ใกล้ๆกันนั่นแหละบ้านผมก็บ้านอาจารย์
อืม
ก็เลยแวะมาหาเพิ่น ก็ได้มี ความจำเป็นบางอย่างสำหรับผมนี่แหละผมบอกว่า เอ๊ะ อาจารย์บาหลีเปิดช่องมานานแล้ว คนติดตามก็เกินไปแล้ว2,500คน2,500คนแล้วแล้วก็ ชั่วโมงอย่างผมเช็คให้เบิดนะครับ อาจารย์คือยังโฆษณาบ่เข้า รายได้ยังคือบ่ผ่านผมก็เลยโมนี่ผมก็เลยมาเช็คให้อาจารย์เลยครับ เป็นที่เรียบร้อยครับ ผม
เป็นโรค
อาจารย์เพิ่นก็ติดปัญหาเมื่อไรแล้วครับนิดหน่อยได้รับการแก้ไขแล้ว วันนี้ก็มาในคาบของความปลอดภัย
ค่ะ ค่ะ
ครับความปลอดภัยช่วงโควิดครับผม
ในช่วงโควิดเนาะ ค่ะ ในการเฮ็ด YouTube ตามประสบการณ์เนาะค่ะสมมติว่าเฮาสิตั้งคอนเทนต์ขอถามเนาะค่ะเนาะเพื่อเป็นความรู้
ครับผมครับ
สมมติว่าเฮาสิตั้งคอนเทนต์ของเฮาจังซี่เฮาสิตั้งไปในแนวใดสิเฮ็ดให้ เรื่องเล่าเรื่องคอนเทนต์ของเฮานี่เป็นที่สนใจของท่านผู้ชมคะท่าน
มันมีสองอย่างครับอาจารย์หนึ่งตามกระแส แต่ตามกระแสนี่มันจะมีข้อดี ก็คือว่าคนที่เขามาเบิ่งหลายในช่วงนั้นช่วงกระแสกำลังดัง อย่างอันนี้เช่นยกตัวอย่างนะครับเนาะ อย่าง หลวงตาบุญชื่นเวลานี้ก็มีหลายช่องที่เอาเพิ่นไปลงอันนี้ได้รับความนิยม แต่ว่าความนิยมอาจสิบ่โดน อาจจะไม่นานนะครับยอดวิวยอดอะไรก็อาจจะไม่นานอาจจะมีการลดลง อันที่สองทำคลิป แบบต่อเนื่องก็คือไม่ต้องตามกระแสใครแหละ เราทำตามของเรา มันจะมีแตกยอดออกเป็นสองสาขาครับสองข้อหนึ่งทำให้เพื่อนใน YouTube ดูหรือเปล่า อันนี้จะเป็นวงแคบสองทำให้คนดู
คนทั่วไป
ทั้งหลายครับคนดูเยอะที่ไม่ทำ YouTube เนี่ยมันจะมีสองอย่าง เราต้องทำสลับกัน กับท่านผู้ชมพี่น้องชาว YouTube ของเราเนี่ย ที่ผมพูดคือผมจะเน้นไปที่มือใหม่นะครับสำหรับท่านที่ผ่านสร้างรายได้มือเก่าไปแล้ว อันนี้ก็คือไม่น่าจะมีปัญหา
ค่ะ
อันนี้สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มทำ YouTube ยังไม่รู้ทิศทางว่าจะไปยังไง ก็คือนี่แหละ ตามกระแส
หนึ่งตามกระแส
ครับผม
สอง
สองเอาให้มีสาระให้สามารถคนดูทั่วๆไปนี่เวลาของเข้ามาดูเราเนี่ยให้มันมีสาระอันนี้เช่นว่าสถานที่ท่องเที่ยวประวัติศาสตร์ตรงนี้ความเป็นมา ของชนบทบ้านเฮาก็ได้ครับ ที่ปู่ย่าตายายเฮา ว่ามาตั้งบ้านอยู่นี่ปีเท่านั้นพ.ศ.เท่านี้มีความเป็นมาแบบใด แล้วก็ ประวัติศาสตร์ต่างๆอาจจะเป็นวัดนี่วัดกันเฮานี่สร้างมาปีพ.ศ.เท่านี้เท่านี้หรือ ถนนเส้นทางนี้เชื่อมต่อระหว่างนั่นระหว่างนี้ คนที่เขามาเบิ่งนี่เขาก็มีความรู้ครับยังยกตัวอย่างว่าถนนเส้นนี้ เชื่อมระหว่างอำเภอที่จังหวัดนี้ ผู้เขาเบิ่ง YouTube เขาถูกอ๋อ ไปอย่างนี้อย่างนี้นี่เอง มันก็จะเป็นการสร้างความรู้คลิป อาจจะเป็นคลิปแบบ เข้าดงเข้าป่า adventure ครับผมเข้าดงเข้าป่า adventure อันนี้ตามสไตล์ของคนอาจจะเป็นคนรุ่นใหม่
วิถีการใช้ชีวิต
ครับ นะครับผม adventure เข้าดงเข้าป่าเบิ่งวิถีชีวิตการดำรงชีวิต ถึงมันลุยๆครับถึงมันลุยๆ อันนี้ก็ มีคนเบิ่งดีคือกัน คนชอบดู ตั้งแต่อายุ17-18 ปีครับเขาจะเบิ่งเรื่อยๆอันนี้วัยรุ่นเขาจะชอบดู
ถ้าเราเข้าดงเข้าป่าเนี่ยมันเถอะ
ครับผม
แบบลุยๆเนาะถือว่าแบบลุยๆนะ
อันที่สองครับลุยๆอย่างช่องอาจารย์บาลีนะครับเพิ่นกับเขาดงเขาป้ากับลุยกับจริงอยู่แต่ว่าการนำเสนอกับผมก็ขอ อนุญาตแนะนำว่า มันยังบ่ทันได้ถึงขั้น เป็นได
ท่านได้ลุยครับ
ครับยังบ่ทันได้ลุยครับเป็นได
คือแบบอาจจะเป็นการนำเสนอบ่เป็นให้เขาสนใจ
ครับผม
ท่านผู้ชมบ่สนใจเนาะ
ครับตอนนี้คลิปตามที่ผมเบิ่งอยู่หลายๆช่อง YouTube อย่างเช่นว่าเข้าป่านอน นอน นอนหน้าฝน เข้าป่านอนหน้าฝน หรือว่าเข้าป่ายังไงตอนกลางคืนคนเดียว นอนคนเดียวอยู่ริมห้วยไม่ให้ผีหลอก
อืม
คอนเทนต์สิกับมีพี่น้อง แค่ตั้งคอนเทนต์นี่ให้มันโดนใจมันอาจจะเวอร์ไปจักหน่อยนึง แต่ว่ายอดดูครับพี่น้องวันหนึ่งวันเดียวเป็นแสน แสนสองแสนแค่วันเดียว
อืม
คนเข้าไปดูเพราะอะไร แค่ว่านอนในป่ายังไงไม่ให้โดนผีหลอกแค่นี้เลยครับ นี่เมื่อเขาเข้าไปเบิ่งในคลิปแล้วว่ามีอย่างนะพี่น้องเพียงแต่ว่า
อ่า
แอดมินคนนั้นน่ะ YouTube คนนั้นเขาบอกว่าก็แค่เรา หาดอกไม้หาอะไรมาเราก็ไหว้เจ้าที่ซะ มีข้าวปลาอาหารอะไรเราก็แบ่งให้ท่านเจ้าที่เจ้าเขาแล้วก็นอนหลับสบายคือคอนเทนต์นี้แค่นี้เองเขาไปดูในคลิปเลย แต่ว่าการตั้งชื่อคลิปเนี่ยมันน่าสนใจ
อันต่อมาคือการตั้งชื่อคลิปเนาะค่ะให้มันเป็นที่น่าสนใจ
ครับผมตั้งชื่อคลิปครับ สำหรับคลิปบ้านๆครับคลิปบ้านๆอันนี้ผมจะไม่พูดถึงช่องไหนครับผมจะพูดถึงช่องของอาจารย์บาลีเนี่ยช่องกียบาลีกียแพทย์เนี่ย
ค่ะ แนะนำให้กับช่องบาหลีกิยแพทย์นะคะตอนนี้กำลังแนะนำค่ะ
ครับผม แนะนำให้กับอาจารย์บาลีกียแพทย์เลย ส่วนมากอาจารย์บาลีจะทำคลิปแบบบ้านๆแบบผู้หญิงนะครับ อาจารย์ก็ตามภาษานั่นแหละเข้าดงเข้าป่า
อืม
ทำคลิปบ้านๆไว้ง่ายครับอาจารย์กับ พอนำเสนอกับยังเห็นกันอยู่ในคลิปน่ะบางคลิปก็อาจจะมีสาระบ้างบางคลิปก็อาจจะไม่มีสาระบ้าง คำว่าไม่มีสาระไม่ใช่ไม่มีอะไรเลยนะครับคืออาจารย์น่ะ บางทีอาจารย์ท่านก็นำเสนอไม่ค่อยเก่งบอกทีรวดแต่ว่าบ่มีสาระ
อ่า
มันคือเป็นห้ายโพด
อ่า
ที่จริงคลิปทุกคลิปคนทุกคนที่ทำเนี่ยเขาตั้งใจทำอยู่แล้ว เพื่อจะให้ออกมาดี แต่บางทีเราแค่ขาดความมั่นใจ แล้วก็นำเสนอที่มันลึกๆ เพราะว่าอาจารย์เราก็ถ่ายเนาะ เราถ่าย เราได้โทรศัพท์มาถึงเราก็ถ่ายไปจังซี้ ถ่ายไป มาเด้อพี่น้อง มาเก็บเห็ด
ถ่ายไปเรื่อย
ถ่ายไปเรื่อย มาเก็บเห็ดนำกันเด้อมื้อนี้ ก็เคลียร์ไปตองไป ทั้งแรงทั้งแรงไป แล้วคนเบิ่งน่ะ มันก็เลยบ่หลากหลายครับ เขาก็อยากเห็นภาพมุมกว้างๆ แหน่ว่า เออ มื้อนี้อาจารย์มาดงมาป่ามันอยู่หม่องใดเนาะ ทำเลมันมีต้นไม้อีหยังแหน่
ต้องเบิ่งบรรยากาศทั่วๆ ไปนำ
ไปนำ
จ้ะ
ถนนหนทางที่ไปเก็บเห็ดนี่มันเป็นจั่งใด มันดีหรือบ่ดี หรือติดภูติดเขาอยู่บ่ เขา คนเบิ่งเขาก็อยากเห็นจั่งซี้ก็มี อันนี้คือความส่วนตัวผมนะครับแล้วคนอื่นนี่อาจจะบ่แตกต่างกันดอก
ค่ะ อันนี้คือเฮาแนะนำกันสองคน
ครับผม นี่นะ ค่ะ กันสองคนครับ
จ้ะ ผู้อื่นสิเชื่อหรือบ่เชื่อก็เป็น
ผู้อื่นสิเชื่อหรือบ่เชื่อ
เรื่องของเพิ่น
ครับผม
นะคะ
ผมจะยกตัวอย่างทุกวันนี้ยูทูบเบอร์ใครๆ ก็เป็นได้ แค่มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนที่มีกล้องดีๆ เครื่องหนึ่งก็ถ่ายได้แล้วครับ แต่ว่าการนำเสนอ มันจะดีหรือบ่ดี การถ่ายทำองค์ประกอบ มีสองอย่างครับ การนำเสนอ และการถ่ายทำตัดต่อ ถ้าผ่านสองอย่างนี้ได้ ฉลุย ฉลุยเลยครับ
ขอบคุณยูทูบบ้านนอกเนาะ ที่มาให้ความรู้ มาแนะนำในเรื่องที่บ่ทันเข้าใจค่ะ เฮ็ดไปซื่อๆ สะเปะสะปะไปตามส่ำเจ้าของนี่ละ
ครับ
ก็คิดว่าเฮามัก เฮาก็เลยเฮ็ดซื่อๆ นะค่ะ ก็บ่ทันได้เข้าใจ เฮาบ่ได้เรียนรู้ บ่ได้มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องยูทูบปานใด มื้อนี้
แต่ว่าใจรักเนาะอาจารย์
จ้ะ ใจรัก มื้อนี้ก็ขอบคุณยูทูบเบอร์บ้านนอกนะคะ ครับผม ขอบคุณมากค่ะ